เออเปิดเปิดเลยมีสามรอบแล้วก็มีพวกศิลปินพวกมายาลาพวกเลซี่ล็อกซี่มาเล่นกับกับพวกเราด้วย
เลซี่ล็อกซี่เข้ามาเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะใน line up เขาอ่ะ
โอ้โหเลซี่ล็อกซี่ก็มามายาลาก็มา สุดยอด
มายาลาเลซี่ล็อกซี่ใครอีกมีเตสมีเตสตระกูลตอนด้วย
ได้คุณต่อใคร <laughs> ก่อนเคยเป็นสิ่งแรกที่เธอนึกถึงใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ ซีล็อกซี่เพลงมานี่ไง ฉันนั่งอยู่ตอนเช้า เลียปากบ่อยปากแห้งนะเพราะปากแห้งอะเราเลยเลียปาก
แต่บอร์ดใหม่อ่ะ เสร็จพรุ่งนี้
บอลอะไรอ่ะ
เหมือนอันนี้แหละ ที่พี่เอาอันนั้นไปสั่งตัดมา
อืม อ๋อ
ก็แบบนี้แหละ แหม
เป็นไร
ไม่ไม่นึกว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ไง
เออมันก็เท่านี้เลยไหม
โอ้ เดี๋ยวนะค่อยว่ากันติดก่อน
อ่ะเตะลงไปก่อน อืมปากแห้ง ทาลิปมันก็แล้วนะ อยากไปปะแป้ง รีวิวชุดรับรางวัลหน่อยร้อนไหม ร้อนนิดนึงแต่เราต้องคีปลุกไว้ก่อน เพื่อความสมบูรณ์แบบ เราก็ วันนั้น costume เข้มแข็งติดถ่าย เอ็ม วี ใช่ไหมเราก็เลย จัด costume อยู่ที่กรุงเทพส่งกรุงเทพจะได้ อยู่ใกล้ๆเราด้วย เป็น costume ที่เคยแต่งให้ ศิลปินหลายๆเบอร์ใหญ่ๆเลยนะครับ เราก็ลองดูนะพี่เบสก็ลอง ลอง ติดต่อไป
เวทก็หล่อนะ
อืม หล่อไหม
เวทก็หล่อ
เออพี่เบสหล่อพี่พี่ป๊อกก็หล่อคุณแม่
ป๊อปมาสวย
อ่ะป๊อกสวย หายางแล้วไหม
ดูในไลฟ์สดนี่โคตรฮา
อืม
มันแทบจะเดินเหมือนผู้ชายปกติไม่ได้แล้วนะ
ไปแล้วไปแล้ว หล่อมาก ขอบคุณครับ คอสตูมทำดีมาก ถูกรางวัลที่หนึ่งไปจะทำอะไรเป็นอันดับแรกเหรอ เนี่ยทำ เหมือนโปรเจกต์วันเกิดเนี่ยแหละ
เขาถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วก็ เล่นฟรีแม่งทั่วประเทศไปเลย
โอ้โหหมดไปก่อนแล้วทั่วประเทศน่ะ <laughs> ถูกหกล้านหมดไปแล้วสิบกว่าล้าน เราก็ จะลองไว้ผมยาวแล้วเห็นพี่ต่อ พี่ต่อไว้ผมยาวหล่อนะพี่ต่อไม่ได้ยาวมากหรอกแต่เราจะเอาแค่ตรงนี้ขึ้นแล้วก็ไว้ข้างหลังที่แรกก็จะไปทำสีตรงปลายๆมันแค่นี้ ยางพันสีน้ำเงินครับ cover ข้างกัน เดี๋ยวมีมี cover แน่นอนครับ แต่รอก่อน รายการแล้วแต่ไปก็มีแน่นอนครับ แต่รอก่อน ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจะจ้างไปมานั่งดูเล่น แต่มีลางว่าปี งวดนี้จะถูกหวยอยู่นะ
ใช่ถูกหวยแน่นอน
เออ ถ้าถูกหวยนี่แล้วรีบขึ้นไปกองสลากก่อนเลย สัมภาษณ์ข่าว นี่คือความใฝ่ฝัน พี่จอยกับพี่เต๋อก็คงจะคิดถึงเรานะ เพราะฉันคือทีมที่รอเธอ หล่อมาก แล้วก็มีพี่ๆที่นั่งข้างหน้าก็ หล่อนางแบบก็สวยมากเลย ทุกคน ดู smart ไปหมด
ออร่าเลย
อืม แต่เขาเป็นออร่าจริงๆนะ ไปยืนเขา เหมือนตอนนี้เนี่ยเราสูงสูงที่สุดอยู่นะ แถวแถวบ้านสิงห์เนี่ย แต่พอไปยืนกับเขาเราเป็นคนเตี้ยไปเลยพี่แอ
เออ
เออ มันก็แปลกดี
ไม่ต้องทำอะไรมากเหมือนงานเจ็ดสีคอนเสิร์ต
เออ
เออไอเราก็ไม่ยืน อยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งมีรถบัสคันหนึ่งขี่มา
อืม
ปั๊บเดินมาปุ๊บ โห ใครวะแม่งผ่องมากนะ
อืม
เดินมาเดี๋ยวคนนี้บอกโหผ่องเลยวะใครวะเห็นแต่พวกพี่ทีมงานเขา อ้าวดารานี่หว่าโอ้
อืม ดารา
โห
ตอนไปซ้อมกับเขาเขาแทบไม่ต้องแต่งหน้าแต่งอะไรเลยเนาะ
ผ่องจัดอะขนาดหน้าสดๆเขาอะเดินลงจากรถ
ผอม
ลงมา
อืม
โอ
น่ารัก้ ไปเจอพี่เข้มด้วยอยู่งานน่ะ พี่เข้มที่สูงสูงหล่อๆตัวตึงช่องเจ็ด
พี่พี่เข้มเหรอ
พี่เข้มเหรอพี่เข้มสับสน
พี่เข้ม พี่เข้ม อืม
มั่นใจ ตัวเองเยอะๆคุณก็ดูดีไม่แพ้กัน เพราะมั่นใจพยายามเดินห้ามหลังค่อม ไปพูดจาฉะฉานเดินยังไงห้ามสะดุดล้ม
มีสองอย่าง ใช้บอร์ดที่เพิ่งตัดมากับ กับเอาไว้อย่างนี้
ก็ต้องคงเอาไว้แบบนั้นนะ แล้วเวลาออกไปค่อยๆไปแปะใส่เหรอ
ใช่แล้ว แต่ถ้าบอร์ดเก่า กับ rack ที่เพิ่งตัดมา ราคา rack ที่เพิ่งตัดมาก็ ก็เท่ากับนี้แหละ
เศร้านี้เลยเหรอ
ใช่ แล้วก็เพราะมันใหญ่ไงอันบอร์ดกับมันจะเท่านี้ใช่ไหม
อืม แค่นี้ก็ยังแบกจนหลังจะหักแล้ว
แต่อันนี้มันจะดีตรงที่มันมีล้อ ลากเอา
อืม ก็ไว้แปะอย่างนั้นแล้ว
ใส่ไม่ สรุปใส่ไม่ได้จริงๆใส่ไม่ได้จริงๆอย่างนี้
สรุปใส่ไม่ได้จริงๆอ่ะ
ใช่
ปายมีแผนเรียนบุคลิกเพิ่มไหมมีครับเดือนเมษานะ
แต่ถ้าบอร์ดที่สั่งทำมาอันนั้นอ่ะ คือปลายจะไม่ปลายจะไม่ต้องยก อันนี้ออกมาอย่างนี้
อยู่ข้างในเลยเหรอ
ใช่
เออนั่นดีว่ะ
ถ้าอันเก่า
ทีแรกคิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นนะไม่คิดว่าจะเปิดเปิดปิดแล้วออก
อันนี้มันแบบบอดี้สแลม
เหรอบอดี้สแลมใช้แบบนี้
ใช่
ก็เขาใช้แบบบอดี้สแลมแล้ว
โอ้อุปกรณ์นี่ไม่ต้องห่วงครับมีแต่ ศิลปินแนวหน้ากันทั้งหมดเลย
ใช่
ใช่ ไม่ต้องห่วง
อุปกรณ์เราแต่ละชิ้นเหมือนกีตาร์ตัวสีเทานี่พี่กิจใช้ เหมือนบอร์ดตอนนี้เนี่ยเขาเรียกอะไรนะ เอฟเฟกต์
นี่แหละบอร์ดเอฟเฟกต์นี่แหละตัวเอฟเฟกต์อันนี้ก็ศิลปินใช้เยอะมากตอนนี้
อืมมีแต่ศิลปินแนวหน้าใช้เลย
ใช่คนที่จัดบอร์ดนี้ให้อ่ะ
อ่า
คนคนที่แนะนำอันเนี้ยให้ผมซื้ออ่ะ
อ่า
ก็คือ tech หรือ stage ของพี่ปีทบอดี้สแลมนะ
เออ
อันเนี้ยคือทั้งหมดเลย
สุดยอดหรือเปล่าล่ะ สายอุปกรณ์
ผมสนิทกันกับเขาไงเขาก็แนะนำอันนี้เลย
ซื้อเลยพี่เขาซื้อมาให้เลย
โอ้ไม่ ไม่ต้องสืบครับ
ไม่ต้องซื้อ
แสน up ตลอด อันนี้ก็เหมือนกันนี่อันเนี้ย
เอออันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
อันเนี้ย อันนี้นี่ เกือบสามหมื่นอ่ะ
โอ้โห
อันเนี้ย อันเนี้ยเกือบสามหมื่น
ที่ได้ซื้อมาแสนกว่าบาทก็พี่แอร์นี่แหละ
เออ ไม่แพงจัด
ทั้งอะ ทั้งไม้ทั้งเอียแต่ตอนนี้ไม้กำลังมาแล้วรอส่งมาอยู่ คุณคังว่าไม้เท่มากเลย ไม้ไปทำเป็นสีเทาแล้ว
บอร์ดอันนั้นสีน้ำเงิน
หืม
ชอบหรือเปล่า
บอร์ดตัวไหน
ตัวที่สั่งมาใหม่นั่นแหละ บอร์ดตัวนั้นอ่ะสีน้ำเงิน ใช่
ไม่เป็นสีเทา
แต่บอร์ดอันนั้นน่ะ ถ้ารวมราคากันก็แพงเหมือนกันนะแพงกว่านี้
อืม
แล้วแต่ชอบอ่ะชอบแบบไหนอ่ะ
อืม
ยังเปลี่ยนทันอยู่นะ
ไม่รู้อะแต่แบบนี้ก็เท่แล้วนะ
มันเหมือนกันแหละ เหมือนกันแต่แค่อันนั้นจะเป็น อันเนี้ยจะเป็นติดอยู่บนเนี้ย แล้วเวลาเปิดออกมันก็ฝามันก็จะลอยขึ้นเลย
เออมันก็เท่นะมันจะได้ไม่ต้องยกไปยกมา
ใช่
นี่เที่ยวยกเข้ายกออกอยู่ แล้วก็ใช้ได้ตัวเนี้ย
ใช้ไปก่อน
เออ
เราไปเหมือนกันนั่นแหละ ว่าพรุ่งนี้พี่ก็จะไปเอาบอร์ดอันนั้นมาแล้วก็พี่ก็จะใส่
อืม เทย้อมผมสีอะไรยังไม่รู้ครับ เลิฟยู อายับไปเที่ยวเกาหลีครับ
ลองเลยแล้วกันถ้างั้น
เออ จัดเลยตรงโน้นนน วันนี้พี่แอนจะมาสอนกีตาร์ด้วย อ่อนๆ
ออนซ้อมแบบอ่อนๆ
กินข้าวยัง ยังครับ มีแผนทำเสื้อธรรมดาที่ไม่ใช่ limited ไหมเสื้อต่อไปนี้จะเป็นเสื้อลายเดียวจอดเลยนะทีนี้ คอมเมนต์เราไม่เลื่อน อยากดัดผมไหมทีแรกเราจะไปดัด volume แล้วนะเขาเขาให้ดัดไม่ได้เพราะว่าเราทำสี สบายดี
นี่ครับ นี้
ตอนนี้กำลัง ลองในความเป็นจริง
อันนี้คือคลื่นตัวใหม่ล่าสุด
ไม่ไปเบียดกับใคร
ไม่เบียดกับใครแต่ถ้าไปเจอใหญ่ๆใช่หลายๆอันก็
เบียดนิดหน่อย
ก็เบียดเหมือนกันนี่เราก็ใช้แค่นี้ แล้วอันนี้เราก็
อืม
เสียบมันลงไป อยู่ข้างหลัง เรามี stage อยู่แล้วเราก็ใช้ stage ไปเลย
อืมสเตย์เราเลี้ยงให้อยู่แล้ว
อืม
โอ้โห
แกะไปเลย อืมต้องแกะเดือนนี้
ชุด limited จะส่งสิ้นเดือนนี้ครับ เจ้าก้อนคำมาขอนแก่นไหมยังเลย สบายดี เวลาไม่มีคอนนอนเช้าไหม ก็นอนบางบางวันก็ นอนไม่หลับ บางวันก็นอนเร็ว บางวันก็ปาร์ตี้ วันเกิดปีนี้ แจกแพมเพิร์สเด็กๆเหมือนเดิมนะ โอ้ พี่โบแชป คิดถึงทุกคนครับผม
เสียบไป
ต้องต่อ
เสียบไป
กับตัวของมันข้างหลังหนูใช่ไหม
ใช่แล้วตัวของมันก็ได้ตัวไหนก็ได้ เพราะว่าเราปรับแล้ว
เสียบไฟ
อันนี้
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า ลกนิดหน่อย แต่ก็ได้อยู่ เอา สายตัวนี้
เอาเด็กเท่ มันอยู่ของมันวะ มันเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า ตึ๊บ รอดูรายการ กินหมูกระทะรอ เจอกันนะครับผมเจอกันฝากงานร่วมงานของบ้านสิงห์ด้วยนะครับ ปีนี้เดือนนี้อ่ะเดือนหน้าจะมีงานไม่ค่อยเยอะเน้น อ่าเน้น up level ตัวเองมากกว่าเน้นการเรียนบุคลิกการเสริมการเล่นกีตาร์การร้องเพลง ก็ขอบคุณสำหรับรางวัล แอล จี บี ที คิว พลัส ยอดนิยมด้วยขอบคุณที่คอยผลักดันน้องคนนี้เสมอนะครับไว้พบกันนะพบกันงานใกล้ๆนี้ก็วันที่หนึ่งนะครับไปให้กำลังใจพวกเราเยอะๆมีวงวาร์ปมีวงชงเก้แล้วก็มีป๊ายปายโอริโอครับผมป๊ายปายโอริโอไปเต็มแบนนะป๊ายปายโอริโอไปกับสิงห์แบน รอซิงเกิลใหม่ ได้แน่นอนครับผม ไว้พบกันนะวันนี้ขอบคุณทุกคนมาก ห้าพันเจ็ดร้อย ท่าน เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ